โอ้โหเป็นไงไม่ขนามือ โคตรโบเลยหน้าแทบยกครับ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้มาลุยงาน อะไรนะ ที่บ้านแหลมยางครับ จังหวัดพิจิตรงานแทนพี่โรจน์นะฮะแกคงเอาไม่ทันนะแล้วก็เป็นนาของน้าเพื่อนผม ถ้าเขาไม่ทันผมก็มาเก็บให้ครับ ก็โอเคฮะ ไปลงเลย เป็นกขอซี่หนึ่งพวงนะครับ ช่วงนี้ราคากขอตกเลยนะ น่าจะแบบ นาปีออกเริ่มออกแล้วมั้งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน 6,000 ต้นๆหลุด 6,000 ก็มีแล้วครับตอนนี้ ปุ๋ยยูเรียลูกละ 1,200 ไปแล้วนะฮะ สุดไหม เหลืออะไรกัน จากใจคนทำนา แค่เจอปุ๋ยเข้าไปก็เจ๊งแล้ว น้ำมันอีกโอ้ยไม่อยากจะคิด โอเคครับ ทางลงอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็โอเคครับเดี๋ยวรอพี่โอลงนะฮะ เนี่ยอย่างงานแทนเนี่ยพี่โลเขาไม่ได้โทรหาผมเองนะแต่เหมือนเขาก็พูดแบบแต่ผมก็ไม่เคยคุยกับพี่เขานะพี่เขาก็โอเคนะ เนี่ยอย่างผมมาเกี่ยวครั้งเดียวคือจบครั้งหน้าเอาผมหรือไม่เอาก็ แล้วแต่ผมไม่เคยบอกว่าจะต้องมาเอาผมนะผมมาเก็บให้ไม่เกี่ยวผมแค่มาช่วยเราเห็นแค่แบบ เขาเป็นน้าของเพื่อนเราอะแค่นั้นแหละ แล้วช่วงนี้มันเหลืองพร้อมกันหมดไงเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างที่ผมบอกว่า งานเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปมันเป็นอย่างนี้จริงๆ คือหนึ่ง เนี่ย เห็นปะผมก็ไม่ได้เกี่ยวของเขาประจำนะเขาก็กลับไปเอาพี่โรดเกี่ยวนี่คือคนจะเอาเราไม่ต้องไปตึงเครียดอะไร ให้เกี่ยวใครให้เกี่ยวเราเกี่ยวงานเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเราไม่ได้ของานใครทำ เขาโทรไปเราก็มาเกี่ยวซะ หากินผมไม่เคยเรื่องมากใครอะแล้วก็ไม่เคย ไปต่อต่ายจ้อแจ๊อะไรใครด้วย ให้เกี่ยวเกี่ยว ขอให้จ่ายเงินแค่นั้นเนี่ย พูดกันตรงๆนะผมเป็นคนตรงๆ เนี่ยแล้วยังเห็นปะ ผมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเอาหรอกผมแค่มีงานทำก็ทำไป ทำไปวันๆนะไม่ต้องไปแบบจะต้องไปว่าเขาไม่เอาเรา ครั้งต่อไปอะไรเงี้ยผมไม่มีอ่ะ เนี่ยอย่างอาศักดิ์เห็นไหมพี่โรดไม่ว่างเท่านั้นคนเขาใช้กันมานานคนถ้าเขาจะเอาเรายังไงเขาก็เอาเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ คิดแค่นั้นแหละ ชีวิตจะได้ไม่เครียดครับ ก็น้ำติดถนนแบบนี้เดี๋ยวเราเกี่ยวไล่บิ้งไปเลยนะครับไล่กระทงไปเลย อันน้อยอ่ะ คือส่งข้าวได้ตลอดข้างทางเกี่ยวไล่อันไปเลยได้ไม่ต้องมาวกวนกันเนาะ แล้วจะไปเหลืออะไรข้าวราคา 5,500 หว่านปุ๋ยกี่ลูกอ่ะอาสั่งเนี่ยอ่ะ
โอ้หวานไป พอๆก็นาเลยนะ
ก็ตกไร่อ่ะ
5 ไร่
5 ไร่อ่ะ รอเท่าไหร่แล้ว 5,000 ละตีลูกละ1,000 พออ่ะ
น้ำมันนี่น้ำมันดึงเที่ยวละ15 ลิตรอะ
น่ะแล้วดึงกี่เที่ยวอ่ะ
ไม่รู้ว่าก็แห้งดึงแห้งดึง
แล้วถ้ามีค่าปั่นหรือค่ารถเกี่ยวอีกเอา5 ไร่จะได้ข้าวแล้วสักกี่เกียร์อ่ะ
มันจะได้สักอะไรเนี่ย
เนี่ย สมมุติ5 ไร่4 เกียร์ก็
ตอนหว่านก็เจอฝน
เกียร์ละ 5,900 6,000 เหลือหน่อยค่าเช่าอีกอะถ้าเช่าอะ ไม่เหลือมันไม่สมเหตุสมผลนะ เหมือนเขาปล่อยลอยราคาไปเลยเนาะไม่ได้สนใจอะไรพวกเรา นี่นะฮะข้าวไหล ราคาน่าจะ ไม่เกิน 6,100 หรอกฮะตอนนี้ แย่จัดเลยราคา ไปใหญ่แล้ว มันแบบราคามันดีดเกินไปอ่ะมันไม่สมเหตุสมผลกับต้นทุนเลยอ่ะ นี่ครับอันนั้นเกี่ยวเสร็จมาแล้วได้ข้าวมาแล้วประมาณ80แล้วเหลือแค่เนี้ย ครึ่งพุ่มนี่พุ่ม2 เกียร์กว่าไม่พอ3 เกียร์นะ แย่เลย โอ้มันไม่อยู่น้ำด้วยนะดูเลยเป็นข้าวต้นเดียวต้นเดียวเป็นฝอยเลยนะฮะ นี่ฮะข้าวเป็นลักษณะอย่างนี้ให้เพื่อนได้เห็นชัดๆ เนี่ย แบบบางๆอ่ะ ตรงนี้ใต้ร่มไม้ครับล้มแบนแตะเลยใต้กอไผ่ โอ้ เก็บตรงนี้เขาด้วยดิ อย่าไปมองข้าม ของพวกนี้เล็กๆน้อยๆนิดหน่อยแล้วทำให้เขา หากินอ่ะ เราหากินคือเราอาศัยเราบริการเขาให้ดีหน่อย แค่นั้นแหละ คิดแค่ว่าเขามั่งเรามั่งใจเขาใจเราแค่นั้นเอง เก็บไปนิดเดียวเสียเวลาหน่อยเดียว นี่ครับรถขนข้าวของเรา อู่เดียวกับเทเลอร์เลยสบริสุทธิ์นี่ เท่ โอเคครับพี่เขาถอยมารับให้ แล้วพี่ตรงมาเลย นี่ มาอีกพี่มาอีก พอแล้วพี่ เดี๋ยวไหล เหลือ เนี่ยครับดูข้าวใกล้ๆเห็นปะข้าวมันหลวมไม่แตกกอ อาซากเขาบอกว่าสูบน้ำดับเครื่องแห้งตามตูดเลยอ่ะเนี่ย ยังดีที่เป็น41อะเด เป็นพันอื่นนะเอาเรื่อง อ้าว ข้าวยังไม่เต็มพี่โอเทไปแล้ว อ๋อมันเหลือน้อยเนาะ แล้วก็อีกหน่อยนึงอะ เหลือเยอะป่ะโอนึงเหรอ เขียน40ประมาณนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็ได้เกือบโผล่เมื่อกี้เทไปประมาณเกียร์40อันนี้น่าจะเกียร์50ใกล้เคียง3เกียร์ แต่ผมว่าข้าวจะน้ำหนัก โดยรวมทั้งหมดข้าวน่าจะได้ประมาณ2เกียร์80โดยประมาณ เต็มที่เลย3เกียร์ เดี๋ยวไงเดี๋ยว ค่อยโทรหาศักดิ์ถามว่า ได้ราคาเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ ไหนเราก็กะข้าวไว้แล้วนะ โอเคครับหาเหลี่ยมเทก่อน แย่ครับชาวนายุคนี้จริงๆชาวนานี่แย่มากตอนนี้ ราคาถูกต้นทุนสูงผมก็ทำนาท้อเลยเนี่ย จ่าบอมก็ขาดทุนแล้วเนี่ยเกี่ยวไปเมื่อวานอะ น้ำไปท่วมอีกอะไรอีก บอกไม่เอาแล้วไม่อยากแล้วชักไม่อยากทำแล้วอะมันเหมือนแบบ เสี่ยงอะเสี่ยงแล้วไม่ได้อะเราไม่รู้ว่าราคาจะยังไงอะไรยังไงแล้วต้นทุนก็สูงขึ้นทุกวันเลย โอเคครับโอเคไปโอ้ โอ้ โอ้ขึ้นตรงต้นยำฉาได้ทางขึ้นอ่ะ ก็โอเคครับเทเสร็จแล้วนะครับผม ไป ออกตัวไม่ขนามือพี่เขาเนี่ย <laughs> ไปครับเดี๋ยวดูพี่เขาขึ้นท่ากัน เขาสอบถามอยู่ว่าจะไปขายไหนนะ ขายไหนราคาก็ไม่หนีกันนะ <laughs> โอ้เสร็จแล้วครับ โอ้โหเป็นไงไม่ขนามือ โคตรโบ้เลยหน้าทับยกครับ ครับ ลึกหน่อยนะทางขึ้นชันๆหน่อยแต่แห้งๆก็ขึ้นได้ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูตัวโอมีการทำตัวงอแบกหน้า เอ้า โอเคครับเรียบร้อยไปขึ้นเทรลเลอร์กัน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณนี้นะครับเสร็จไปได้ดูดี โอ้ยเดินมาครับเริ่ม โอเคครับไปแล้วครับเพื่อนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับเรียบร้อย